ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอคลิปรีวิวกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแบบชุดแดงต้อนรับตรุษจีนเลยนะคะ ใครที่อยากได้ชุดออกกำลังกายที่เป็นเสื้อแขนยาวนะคะแนนแนะนำเลยสีแดงเหมาะมากกับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะในขอแจ้งสัดส่วนในก่อนนะในสูง 161 น้ำหนัก 50 กิโลอก 31 นิ้วนะคะ ใต้รอบอก 27 นิ้ว เอวคอด 25 สะโพก 36 ในใส่เซตนี้ไซส์ S ทั้งเซตนะคะ ที่จริงรุ่นนี้เนี่ยเคยเอามาขายแล้ว แต่ว่าจะเป็นสีอื่น สีแดงเนี่ยไม่เคยเอามาขายนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็เลยจะมี 3 สีก็จะมีสีแดงนะคะ แดงคือแดงสดเลย แล้วก็สีดำค่ะ ส่วนสีที่ 3 ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มก็คือจะเป็นสีที่ไม่สดนะคะ ถ้าสีสดก็คือสีแดงที่แนนใส่ตอนนี้แนนตั้งใจเอามาขายต้อนรับตรุษจีนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ไม่มีฟองน้ำลูกค้าต้องใส่เป็นเสื้อในหรือ sport bra อย่างวันนี้นะคะแนนก็ใส่เป็น sport bra สีขาว sport bra แนนก็มีขายนะคะ แยกขายนี้ มีฟองน้ำเรียบร้อยแล้วสามารถถอดเข้าออกได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะรีวิวเป็นเสื้อแขนยาวก่อนนะ ถ้าพูดเร็วขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าพูดช้าแล้วลืมนะคะอ่ะอันนี้ในเอวคอด 25 นะคะแนนก็จะยืดให้ดู มันยืดได้เยอะนะคะ ถือว่ายืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ใส่กระชับนี่ ลูกค้าเวลาใส่ไปฟิตเนสลูกค้าจะใส่เป็นเซตแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดินไปฟิตเนสแล้วพอไปถึงฟิตเนสถ้าลูกค้ารู้สึกร้อนลูกค้าก็ถอดเสื้อแขนยาวออกใส่แค่ sport bra กับกางเกงก็ได้นะคะ ที่จริงนั้นแยกขายด้วยนะคะเซตนี้เนาะอ่ะแล้วก็จะมีที่ใส่ปิดฝ่ามือตรงนี้นะคะ ผ้ายืดเป็นผ้าลื่นๆใส่สบายผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยหรือใครที่แบบอยู่ต่างประเทศอากาศเย็นหน่อยนะคะ อยากจะซื้อค่ะด้วยเพราะว่าเนี่ยจะมีลูกค้าที่อยู่แบบ ออสเตรเลียเยอะมากที่มาซื้อจากไทยแล้วก็ไปใช้ที่ออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะมาก แต่ว่าเมืองไทยก็ใส่ได้นะนี่ก็ใส่เป็นกางเกงเอวสูงนะคะอ่านยืดให้ดูนี่เป็นไซส์ S นะคะนี่ เย็บเป้ารูปวงรีนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูใครสูง 170 ใส่ได้ อันนี้ในสูง 161 นะคะขามันก็จะยืดออกมานี่เวลาเราใส่ นี่ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้า นี่นะคะ อันนี้น่าใส่เป็น G-string นะคะ ด้านในมันก็เลยแบบดูเนียนมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ สวยมากแล้วใส่สบายด้วยราคาไม่แพงถือว่าถูกเลยนะคะ นี่ สวยมากแดงแดง ลูกค้าไม่ต้องกลัวสีตกนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะถนอมผ้าแนะนำให้ซักเครื่องเนาะเอ้ยแนะนำให้ซักมือ แล้วก็ตากในที่ร่ม แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยแบบอะไรนั้นอ่ะขี้เกียจก็รวมๆซักเครื่องไปนะคะ สวยสวยมาก ลูกค้าชอบแน่นอนอ่ะ อันนี้ด้านหลังให้ดู รอบหนึ่งนะคะ ใครชอบเอวสูงมากลูกค้าดึงขึ้นอีกใครไม่ชอบสูงมากก็ เอาลงก็ได้นะคะ ส่วนเสื้อถ้าใครไม่ชอบให้มันแบบยาวลูกค้าก็อาจจะทำเป็นแบบนี้ ก็ได้หรือ ดึงลงมาแบบนี้ใครอยากจะให้มันชนกันก็ได้แล้วแต่เราชอบความยาวความสั้นเลยค่ะ เรายืดให้ดูเนาะ ใครสนใจนะคะรุ่นนี้มีทั้งหมด3สีจะมีสีแดงสดที่แนนใส่อยู่ตอนนี้อีก2สีก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะคะสีน้ำเงินเข้มสีจะไม่สดอันนี้แนนแยกขายนะคะเสื้ออย่างเดียว590 บาทกางเกงอย่างเดียว690 บาทแต่ถ้าลูกค้าอยากจะซื้อในราคาที่ถูกลงแนะนำให้ซื้อกันทั้งเซ็ตนะคะลูกค้าสามารถเลือกเสื้อกับกางเกงคนละสีคนละไซส์ได้เซ็ตละ990 บาทลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าเสียเพียงเซ็ตละ900 บาทนะคะแล้วก็ส่งฟรีแฟลตทุกชิ้นที่ร้านส่งของทุกวันใครสนใจนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์ Instagram กดลิงก์ add ไลน์มาหรือถ้าใครไม่มีไลน์นะคะทักมาทาง DM หรือ Facebook Page Thai Girl Fitness ก็ได้คลิปนี้ได้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ